สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสรุปสไบลายนกยูงของเรานะคะ ก็คือเมื่อทุกคนถักเสร็จหมดทุกสิ่งอย่างแล้วเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนกยูงตัวผู้นะคะ นกยูงตัวผู้นะ นกยูงอ่ะม้วน <laughs> ม้วนอ่ะอันนี้นกยูงตัวเมียนะคะ คือต่อให้คุณทำคนละผืนก็ไม่เป็นไรนะคะ ทุกคนอันนี้คือเอาไปใช้ประยุกต์ด้วยกันได้นะ นี่นกยูงตัวเมียนะคะนกยูงตัวเมียเนาะ อ่านกยูงตัวเมียอ่าเสร็จแล้วนะ พอจบนกยูงตัวเมียปุ๊บ นะคะ เมื่อคุณเสร็จนกยูงทุกตัวของคุณแล้วนะคะ ริมสไบเนี่ยดิฉันก็จะถักแบบนี้เนี่ยนี่นะคะ คุณก็ถักพอหนึ่งคอขึ้นไปเลยหนึ่งแถวนะคะ พอหนึ่งคอ ทึบนะคะ ทึบทั้งหมดเลยนะ ตลอดผืนนะคะ เห็นปะแบบนี้เลยนะ นี่ดิฉันเริ่มตรงนี้อ่ะ พอคุณได้พอหนึ่งคอตลอดแถวแล้วเนี่ยลงไปเลยทุกช่องนะทุกคนลงไปเลยทุกช่อง เสร็จแล้วนะคะ ดิฉันก็จะคอทอค่ะ คอทอตั้งแต่จุดนี้นะ วนมาเรื่อยๆนะทุกคน วนชุตั้งแต่ขอบเลยนะ วนมาเรื่อยๆนะคะ คอทอนะคะ ลงทุกหลักนะคะ คอทอมามาเรื่อยๆค่ะ ทุกคน ควักธรรมดานั่นแหละค่ะ ภาษาเต็มๆของเรานะคะ อ่าเมื่อเมื่อถึงตรงนี้แล้ว เมื่อถึงตรงนี้แล้วนะคะอ่ะพอวนมาถึงตรงนี้ ดิฉันก็จับพอหนึ่งคออีกรอบหนึ่ง อันนี้วิธีทำขอบของดิฉันนะคะ ดิฉันจะพอหนึ่งคอตรงนี้อีกหนึ่งรอบนะคะ ก็คือทึบนั่นแหละทั้งแถวเหมือนเดิม เพราะงั้นปลายกับหัวจะเท่ากันแล้ว อ่า เสร็จแล้วทำยังไงต่อ เสร็จแล้วก็ควักธรรมดาค่ะ คอทอกลับไปนะคะ กลับไปตรงจุดเริ่มต้นนะคะ ทุกคน นี่ นะคะ ควักธรรมดาไป กลับไปนะคะ ถึงจุดเริ่มต้นเลยนะ อันนี้เป็นวิธี สรุปปิดงานของเรานะคะ แบบนี้ อืม แบบนี้นะคะ อันนี้คือเป็นขอบแบบไม่ต้องสามเหลี่ยมนะ เป็นขอบแบบที่เก็บริมเท่านั้นนะ อ่า แล้วเราก็จะมาจบที่จุดเริ่มต้นตรงนี้กันนะคะ นี่ ฉันเหลือไหมไว้ตรงนี้ อืม เห็นไหมคะ ตรงนี้ อ่า เพราะงั้นเมื่อจบตรงนี้แล้วนะ เพื่อนๆ เป็นอันเสร็จงานก็ตัดไหมได้เลยนะคะ ทุกคนตัดไหมได้เลยนะ แล้วก็เราก็มาชื่นชมกับเจ้านกยูงน้อยของเรานะคะ อืม นกยูงน้อยๆของเรานะ นกยูงน้อยๆของเรานะคะ นี่นะ ตัวผู้น้อยๆของเรานะเนี่ย อืม เห็นไหมคะ สวยงามมากเลยนะ เห็นป่ะ โอเคเนาะ แล้วก็สำหรับคนที่อยากได้ลายดอกไม้นะคะ ก็เดี๋ยวมาต่อกันคลิปหน้าเนาะ นกยูงตัวผู้เนี่ยดูสังเกตง่ายเขาจะตัวเล็กกว่าตัวเมียนะคะเพื่อนๆ แล้วก็สัตว์โลกทุกชนิดเนาะ <laughs> รวมทั้งมนุษย์ด้วยนะ เออ ตัวผู้จะตัวเล็กกว่าตัวเมียนะ อ่า นี่นะคะ แล้วก็อันนี้คือตัวเมียนะ ตัวเมียนางก็จะต้องมีฐานนั่งนะ นางชอบนั่ง เก้าอี้เป็นคุณนายนะ อ่า นางก็จะมีฐานนั่งของนางนะ ยืนอยู่ตรงนี้นะ นี่นะคะ แบบนี้นะคะ ผืนนี้ดิฉันถักมาสองร้อยเซนนะคะ ความยาวสองร้อยเซนค่ะเพื่อนๆนะคะ แบบนี้ ตัวเมียนี่ก็คือเขาจะมีมงกุฎแบบนี้สาม สามปุ่มเรียงตรงนี้นะ ถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะ มันจะเป็น มงกุฎสามปุ่มเรียงตรงนี้นะคะ อืม ใครที่ถักมาด้วยกัน อ่า ต้นไม้ของตัวเมียเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะ กิ่งนี้คือเป็นกิ่งด้วนนะ เสร็จแล้วพอเรา พอเราต่อตัวผู้ปุ๊บเนี่ย เราจะมีตรงช่วงนี้นะคะ อ่า ตรงช่วงนี้ ซึ่งดิฉันก็ถักให้ดูไปแล้วเนาะ ประมาณนี้ ตอนเริ่มต้นดิฉันถักตรงนี้เล็กไปนิดนึงนะคะ แต่งานที่สอนเนี่ยดิฉันเพิ่มไปอีกหนึ่งช่องนะคะทุกคน เพราะงั้นตรงนี้ดิฉันรู้แล้วว่าตรงนี้บางเกินไป ดิฉันก็เพิ่มความหนาขึ้นไปเป็นลำต้นไม้ เพิ่มไปอีกหนึ่งช่องนะทุกคน อ่า ไม่ต้องตกใจตรงนี้นะคะ เราประยุกต์ให้มัน balance นะคะทุกคน อ่ะ เห็นไหมนี่ หางนกยูงตัวผู้ของเรา นี่ประมาณนี้นะจ๊ะ สวยเนาะ สวยมาก อืม ตบมือให้ตัวเองนะทุกคน ถ้าใครมาตามกันมาจนถึงคลิปนี้แล้วเนี่ย แสดงว่าทุกคนสำเร็จแล้วเรียบร้อยนะ รับปริญญากันเลยค่ะทุกคน <laughs> ก็ขอให้ถักสไบลายนกยูงผืนสวยๆนะคะ ทำอ่ามอบให้ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เก็บไว้ใช้เอง จะถวายวัดหรือจะถักขายก็แล้วแต่นะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะทุกคน แล้วก็มีความสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลายอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาตามกันนะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ ที่ถักไว้เป็นเพื่อนกันนะ มีใครอยากสอบถามอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้นะคะ ถ้าดิฉันตอบมีเวลาตอบดิฉันจะมาตอบให้นะคะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆดูคลิปแล้วก็ฝากแชร์ด้วยก็ได้นะคะ แต่ถ้าไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไรค่ะ เราเก็บไว้ดูของเราก็ได้ เราเก็บไว้ทำนะคะ อยากมาถักพื้นไหนก็แวะเข้าไปดูได้เลยนะทุกคน ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ เฮงๆรวยๆนะคะทุกคน